เอ้ามาทำอะไรกันน่ะ มีอะไรเหรอ
พอดีฉันติดใจเตียงนายอ่ะพวกฉันขอไปนอนในบนเตียงได้ปะ
ใจเตียงเลยโอ้ยน้องๆพูดเรื่องอะไรเนี่ยเตียงเราอย่างนั้นเหรอ
คืนเดียวแหละคืนเดียวคืนเดียวนะคืนเดียวนะ
ไม่เคยสัมผัสเตียงดีๆสินะทั้งชีวิตนี้เนี่ยนั่นเองก็เป็นเรื่องที่น่าเวทนาเราจะช่วยก็แล้วกัน
เมื่อก่อน
เราก็บ้าจี้ให้เขามานอนนะเพราะว่า น้องๆเขาบอกเขาไม่เคยนอนเตียงดีๆนะครับ <laughs> ทำไมกูต้องยอมวะ เหมือนถูกหวยเลยนะครับ <laughs> ขึ้นไปดูก่อน ภาพมันเข้ามาที่หัวเพียบเลย <laughs> ลูกเจี๊ยบติดคุณพ่อ แล้วถามว่าสเตฟานนอนไหนเหรอ นั่นดิ3 คนก็เต็มเตียงแล้วปะ เว้นแต่จะนอนทับอะ
เอ๊ะ
พวกเธอ
เอ๊ะ
ลักกี้
ใครเป็นคนทำคุณลักกี้
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
ทำผม หลุดอย่างนั้นเหรอ
ผม
ไม่เป็นไร
ผม
บอกเราตรงๆสิ
ผมจะกด
เป็นคนทำงั้นสินะ มาตรงนี้
ฉันขอโทษ
มองหน้าด้วยสิ
ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ
เอาล่ะเดี๋ยวเราจัดการต่อเอง ไปเตรียมนอนได้แล้วนะ
นอนตรงนี้แล้วกัน
จะนุ่มน่าดูนะ
โอ้ยเหมือนในภาพเลยเหมือนในภาพที่เขียนไปเลย
อืม
โอ้ยตายแล้วทุกคน
จริง
ฉันคิดว่านั่นไม่น่าใช่รอบโจมตีนะ <laughs> นายจะแบบโจร 500
แต่อันนั้นนายน่าจะวิ่งมาเลยอ่ะแบบ
<laughs> เออนายวิ่งมาเลยอ่ะ
เขามานอนคุยเล่นกันบนเตียงผมอ่ะ <laughs> เขามา
ในห้องนี้เราควรจะสงบ
เออแบบฉันฉี่ไว้ปาก
ดื้อกันบนเตียงผมอ่ะเด็กดื้อ3 คนมาอยู่บนเตียงผมผมควรทำยังไงครับทุกคน
หรือเราก็แกล้งแบบทำห้องไม่เสร็จแล้วก็มานอนที่นี่ตลอด คิดว่าเป็นไง
ฉันเห็นด้วยนะ
มันจะดีเหรอ
โอ้ย
เตียงมันก็น่าจะนิ่มมากเลยนะ
โอ้ย
ขโมยเหรอไม่น่าได้
เขาปรึกษากันว่าจะมานอนต่อทุกคน อย่าครับอย่าทำร้ายใจผมเลย
หรือเรามานอนที่ห้องนี้ตลอดเลย
โอ้ยอย่า ใจฉันไม่เหลือแล้ว
ฉันน่าจะไปนอนแล้ว
ฉันก็น่าจะหลับแล้วแหละฉัน
เจ๊งอ่ะ
นั่นก็ ไป
คุณสเตฟานฝันดีนะพวกผมไปละ นอนก่อนไม่ไหวละ
ฝันดีนะครับคุณสเตฟาน
ราตรีสวัสดิ์นะ
ไปครับ
นอนตามสบายเถอะ
ดีสวัสดิ์ครับ
โอ้โห